อืม สวัสดีครับ วันนี้มา อยู่กับเด็กสวนเตยอีกแล้ว นี่จะมาดูวิธีการมัดเตยครับใส่กระมังนี่ครับ เรียงครับ มาดูวิธีการมัดครับ คือแบบเราไม่ต้องวางกับพื้นนะครับ วางกับพื้นแล้วมัน กระจายแล้วมัดยากเดี๋ยวมาดูวิธีครับ ใครมีสวนเตยครับเคย ใช้ได้ครับ เราก็เรียงแบบนี้ครับ แต่เตยเราก็เรียงไม่ได้เข่งมั่งนะครับมันก็จะง่ายขึ้นหน่อย เพราะว่าถ้าเราถ้าไม่เรียงปุ๊บเวลามัดแล้วมันมันคือมันจะโป่งแล้วเวลายกแล้วมันหลุดครับ นี่ครับ แต่ส่วนเตยครับ ไม่มีอะไรมาก แต่ตรงนี้นะเน้นตัดเตยใบอย่างเดียวครับ ก่อนก็ตัดเตยกำกล้วยไม้เราตอนหลังไม่ไม่ไหวครับมันเยอะจัด รับไม่ทัน ตอนนี้ที่อยู่ประมาณหกไร่ครับ เรามัดเราก็เรียงมาครับ ค่อยเรียง ไปเรื่อยๆครับ แต่เราต้องเคาะนะครับเคาะให้มัน นี่ก็เคาะกับพื้นนี่ก็ได้ครับเนี่ย โต๊ะสักอันนี้ครับ เราก็ค่อยเรียง ค่อยเรียงครับประมาณนี้ ไม่ดีเราก็ทิ้งไปครับบางทีมันก็หลงเข้ามา เนี่ย เราก็ไปตัดนี่ครับตัดปลายออกตัดตรงท้ายออกให้เหลือแต่ช่วงนี้ แล้วก็ไปพับทำเป็นกระทงครับ กระทงขนมโกโก้ นี่ครับเจอแบบนี้เลยนี่ครับ ก็ไปทำ อันเล็กเขาก็ทำเป็นอันเล็กอันใหญ่เขาก็ทำเป็นอันใหญ่ครับ เราก็ชั่ง เพราะกระมังนี้ก็อยู่ประมาณ โลนึง ประมาณโลนึงครับ เพราะว่าเตยนี่เรามัดมัดละห้าโล เราก็ค่อยๆเรียงนะครับ แต่ถ้าเราเรายังไม่ได้เข่งแล้วมันจะง่ายครับ วิชานี้ครับเอาไปใช้ได้ครับ หรือใครมีวิชาที่แบบดีแบบนี้ก็ บอกกันได้นะครับเราจะทำตามบ้างครับ นี่เราใช้กระมังมันจะไม่ไม่กระจายออก เราก็ดึง จะประมาณนี้ครับ พอเวลามัดแล้วมันมันจะแน่นหน่อยมันจะไม่ค่อยหลุด แล้วเราแบบไปวางเรียงมันหลุดมันหลวม อย่างนี้อย่างแน่นครับ มันก็เรียงยากนะครับใบใบ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่คือแน่นแล้วนี่มาละห้าโล ครับสวยไหมครับประมาณนี้ คือมันจะวางโค้งพอดีเลยตรงตูดใครมีเอาไปใช้ได้ครับวิชานี้ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามด้วยครับเด็กสวนเตยนะครับ สวัสดีนะครับ